โอ้โหหอมจังเลยรุ้ง ทำอะไรกินนะจ๊ะ พี่กล้ามึนไปหมดแล้วเนี่ยสงสัยเมื่อคืนคงจะดื่มเยอะไปจริงๆ แต่ว่าก็ดีนะ เปลี่ยนบรรยากาศ คุณจ๊ะ ของโปรดเลย เชื่อไหม กล้าว่าไข่คนฝีมือรุ้งเนี่ยอร่อยที่สุดละไปกินไข่คนที่ไหนเนี่ยอร่อยสู้ฝีมือเมียไม่ได้ อืม
รุ้งเก็บเสื้อผ้าให้แล้วนะ
อะไรนะ รุ้ง รุ้งจะไล่กล้าออกจากบ้านของเราจริงๆ
กล้าจะไม่ไปก็ได้ แค่ไปบอกเลิกกับเขา แล้วก็อย่าให้เขามายุ่งกับชีวิตของเราอีก กล้าต้องตัดสินใจ
แล้วที่รุ้งทำกับกล้าเมื่อคืนนี้ไม่ได้แปลว่ารุ้งยังรักกล้าอยู่เหรอ รุ้งนี้ก็แปลกนะ ถ้าเป็นคนอื่น ป่านนี้เมียเขาคงจะง้ออ้อนวอนผัวไปแล้ว แต่นี่อะไรเอาแต่ไล่ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย รุ้งเริ่มไม่เห็นค่าในตัวกล้าแล้ว
ถ้ากล้าจะไม่ตัดสินใจ รุ้งตัดสินใจให้
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอ ทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพัง ต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ ไม่